รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉัน paweena สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก360องศาค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการโลก360องศาครับ เรื่องราวในวันนี้ยังคงนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาและการพัฒนาคนครับ เพราะว่าเป็นที่พิสูจน์แล้ว แล้วก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างครับ ว่าต้นทุนสำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศก็คือทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์หลังโควิดที่ทุกประเทศจะต้องเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจเร่งฟื้นฟูประเทศ ดังนั้นเชื่อเหลือเกินครับว่าประเทศที่มีต้นทุนทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพมากกว่า จะมีโอกาสที่ฟื้นตัวได้เร็วกว่าครับ มีอยู่หลายประเทศบนโลกนี้ครับที่ประสบความสำเร็จในการยกระดับคุณภาพการศึกษา และการพัฒนาคนคุณภาพ ที่รายการเราได้เคยพาไปชมของจริงมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ เยอรมนี อังกฤษ จีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สิงคโปร์ หรือแม้แต่ไต้หวัน ซึ่งองค์ประกอบสำคัญที่สุดที่ส่งผลต่อความสำเร็จของบรรดาประเทศเหล่านั้น หลักๆก็ต้องบอกว่ามาจากปัจจัยเหล่านี้ครับ 1 คือวิสัยทัศน์ของผู้นำและยุทธศาสตร์ของประเทศครับ 2 คือความโปร่งใสและความจริงจังในการดำเนินงานของภาครัฐ และ 3 เป็นเรื่องของการประสานความร่วมมือที่เป็นรูปธรรม ระหว่างหน่วยงานการศึกษา ภาคเอกชน และภาครัฐบาลครับ สถานการณ์ตอนนี้ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าเลยครับ ภาคธุรกิจนี้ชัดเจนมากเลยนะครับ ส่วนภาคการศึกษาเองก็ไม่แพ้กันครับ ได้รับผลกระทบเช่นกัน ก็เรียกได้ว่าต้องปรับแผนกันชนิดว่าเดือนชนเดือนเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งจริงๆแล้วแนวทางที่ปรับประยุกต์ใช้นะครับ อาจจะไม่สามารถใช้ได้กับทุกโรงเรียนทุกพื้นที่นะครับ เพราะว่าบางวิชาเนี่ยเรียนออนไลน์ไม่ได้จริงๆ แล้วก็ในบางพื้นที่ทั้งผู้ปกครองและก็ตัวเด็กเอง ก็ยังไม่มีขีดความสามารถในการเข้าถึงเทคโนโลยีครับ อีกทั้งยังมีปัญหาสะสมเดิมก็คือว่าเรื่องของครูผู้สอนที่ไม่เพียงพอ ก็ยิ่งสร้างข้อจำกัดใหญ่เลยครับสำหรับการเรียนในช่วงนี้ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมบางท่านอาจจะเห็นข่าวประกาศรับนักศึกษาจบใหม่และคนตกงานให้เข้าร่วมโครงการ Restart Thailand ของกลุ่มปตท.นะครับ ซึ่งเป็นการช่วยลดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจด้วยการจ้างงานประมาณ 25,000 อัตราในหลายตำแหน่งครับ โดยส่วนที่เราให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือการจ้างผู้ช่วยสอน เพื่อเอาไปเติมเต็มในโรงเรียนที่มีปัญหาขาดแคลนครูนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่านอกจากจะช่วยจ้างงานในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้ว ก็ยังเป็นอีกหนึ่งกลไกเล็กๆในการแก้ปัญหาของระบบการศึกษาไทยได้อีกด้วยครับ คุณดวงพรเที่ยงวัฒนธรรมรองกรรมการผู้จัดการใหญ่กำกับดูแลองค์กรและกิจการสัมพันธ์บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นการจ้างงานเพื่อร่วมสร้างการพัฒนาใน3ด้านด้วยกันครับ คืองานพัฒนาชุมชน งานพัฒนาสิ่งแวดล้อม และส่วนที่3ก็คืองานพัฒนาด้านการศึกษา ซึ่งจะเป็นการจ้างผู้ช่วยสอนเพื่อเอาไปเติมเต็มในโรงเรียนที่ยังขาดนั่นเองครับ
โควิดเนี่ยก็ระบาดอย่างต่อเนื่องมานะคะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีผลกระทบกับเศรษฐกิจนะคะในปีที่แล้วเนี่ยก็มีคนที่อาจจะตกงานนะคะนักศึกษาจบใหม่ก็อาจจะไม่มีงานทำนะคะกลุ่มปตท.ก็เลยทำโครงการ Restart Thailand นะคะเมื่อปลายปีที่แล้วความมุ่งหวังก็คือให้เกิดการจ้างงานนะคะประมาณ 25,000 อัตรานะคะโดยที่ 24,000 อัตราเนี่ย ก็จะเป็นการจ้างงานที่ไปทำในโครงการของกลุ่มปตท.อีกประมาณ 900 นะคะก็จะเป็นการจ้างนักศึกษาจบแล้วอาจจะยังไม่มีงานทำนะคะมาร่วมโครงการกับเราในการดำเนินงานของการพัฒนาใน 3 เรื่องนะคะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการพัฒนาชุมชน เรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสิ่งแวดล้อม และเรื่องที่3ก็จะเป็นการช่วยการเรียนการสอนของครูในภูมิภาคกลุ่มแรกเนี่ยที่เป็นเรื่องของการพัฒนาชุมชนเนี่ยเราก็ให้มาร่วมโครงการของเรานะคะซึ่งเป็นโครงการที่เราเรียกว่านวัตกรรมสร้างรอยยิ้มของกลุ่มปตท.นะคะโดยที่ในโครงการนี้จะมี2งานก็คือว่างานแรกเป็นงาน Smart Farming และงานที่2จะเป็นเรื่องของงาน Smart Marketing งาน Smart Farming ก็จะเน้นเรื่องของการเอานวัตกรรมหรือว่าองค์ความรู้ของปตท.เนี่ยไปช่วยพัฒนางานเกษตรกรรมให้มีประโยชน์มากขึ้นนะคะลดค่าใช้จ่ายหรือสร้างรายได้มากขึ้นนะคะส่วน Smart Marketing ก็จะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นแล้วก็ส่งเสริมช่องทางการขายออนไลน์นะคะ ส่งเสริมความรู้เขานะคะให้เขามีองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาชุมชนแล้วก็ให้เขาเป็นคน ไปลงพื้นที่แล้วก็พิจารณาว่าอยากจะพัฒนาพื้นที่ไหนอย่างไร ในส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาพื้นที่สีเขียว สร้างพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชน พร้อมๆกับการสร้างความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนให้กับชุมชนด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการวิจัยพัฒนาหรือฟื้นฟูป่า ส่วนงานที่3ก็คืองานครูผู้ช่วยสอนนะคะ อันนี้ก็คือการที่เราจ้างน้องเนี่ยให้มาเป็นผู้ช่วยสอนในภูมิภาคต่างๆ น้องๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมาสามารถมาช่วยลดภาระครูในการเรียนการสอนได้นะคะ อย่างที่เราทราบว่าส่วนใหญ่โรงเรียนในต่างจังหวัดเนี่ยอัตรา ครูเนี่ยกับนักเรียนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะ ครูก็มีภาระในการสอนนักเรียนจำนวนมาก การที่เราจ้างน้องมาเนี่ยเป็นการลดภาระของครู แล้วก็สามารถช่วยครูเนี่ยพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ทำให้ครูมีเวลาที่จะพัฒนาการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ปัจจุบันนี้มีผู้ช่วยสอนกระจายทำหน้าที่อยู่หลายโรงเรียนครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูสัก 2 ตัวอย่างครับ โรงเรียนแรกอยู่จังหวัดราชบุรี ชื่อโรงเรียนวัดโคกทอง อีกโรงเรียนอยู่จังหวัดระยอง ชื่อโรงเรียนวัดเขาน้อยครับ
ได้รับการสนับสนุนผู้ช่วยครูจากปตท.ภายใต้โครงการ Restart Thailand จำนวน 4 คน
สอนทักษะการใช้ชีวิตสมัยนี้เด็ก มีทักษะการใช้ชีวิตน้อย
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เราไปบันทึกภาพนี้ก่อนที่จะมีการประกาศล็อกดาวน์นะครับ ช่วงนั้นเด็กๆยังสามารถมาโรงเรียนได้ตามปกติครับ เราก็เลยได้มีโอกาสพบเห็นการเรียนการสอนที่เป็นนวัตกรรมการศึกษาของโรงเรียนวัดโคกทองครับ
โรงเรียนของเราใช้ นวัตกรรมเพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับครูและนักเรียน 3 นวัตกรรม ก็คือจิตศึกษา การเรียนการสอนแบบ PBL หรือ Problem Based Learning แล้วก็ PLC ซึ่งก็พบว่าการจัดการเรียนการสอนภายใต้นวัตกรรมเนี่ยมันส่งเสริมให้เด็กเขามีสติมีสมาธิในเรื่องของการที่จะเรียนรู้หรือทำงานหรือการอยู่ร่วมกัน ก็จะทำให้เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออกและกล้าทำ
ถึงตรงนี้คงต้องขออนุญาตขยายความที่ผอ.พูดไปเมื่อสักครู่นะครับ 3 คำที่ว่าคำแรกก็คือ PBL Problem Based Learning เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ใช้โจทย์ปัญหาเพื่อที่จะกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดความอยากรู้ เกิดการอยากหาคำตอบด้วยตัวเอง โดยเน้นให้ผู้เรียนรู้ตัดสินใจเอง หรือว่าจะปรึกษาหารือร่วมกันในทีม แล้วก็สถานการณ์หรือโจทย์ปัญหาที่สร้างขึ้นมาอาจจะสร้างจากสถานการณ์จริงก็ได้ครับ PLC หรือ Professional Learning Community เป็นแนวคิดในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ระหว่างครูและก็เด็กนักเรียน ซึ่งจะเน้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อนำไปสู่การปรับปรุง เปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้ดีขึ้นครับ ส่วนจิตศึกษาเป็นแนวคิดในการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนาความฉลาดทางด้านอารมณ์ ควบคู่ไปกับความฉลาดทางด้านจิตวิญญาณครับ โดยวิธีการก็คือว่าเขาจะเตรียมเด็กให้พร้อมให้มีความสงบผ่อนคลายแล้วก็มีสมาธิก่อนที่จะเริ่มเรียนครับ
ส่งความรักส่งกำลัง ขอบคุณลมหายใจของเรา ส่ง ส่งกำลังใจให้กับเพื่อนของเรา
โรงเรียนวัดโคกทองมีตั้งแต่ชั้นอนุบาลไปจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ แต่ที่ผ่านมาก็มีข้อจำกัดเรื่องจำนวนครูผู้สอน ทำให้ครูบางท่านจะต้องสอนมากกว่า 1 ชั้นเรียนครับ
ปัจจุบันเรามีครู ประจำการจำนวน 6 คน จำนวนครูจะไม่ครบชั้นเรียน สัดส่วนครูต่อเด็กไม่เป็นไปตามเกณฑ์ จากนั้นเรา ได้รับการสนับสนุน ผู้ช่วยครูจากปตท.ภายใต้โครงการ Restart Thailand จำนวน 4 คน ทำให้โรงเรียนของเรา มี ครูเข้ามาเสริม โดยมีครูประจำชั้นครบชั้น สิ่งที่เรา ค้นพบและได้รับประโยชน์อย่างยิ่งเลย จากโครงการนี้ จากเดิมที่คุณครูมีภาระงานทั้งงานสอนและงานอื่นๆ งานสนับสนุน ครูจะไม่มีเวลาพักเลย หลังจากที่เราได้รับการสนับสนุนผู้ช่วยครูมา ทำให้ครูมีเวลาได้ไปทำงานอื่น เช่นการตรวจงานนักเรียน
โรงเรียนวัดโคกทองได้รับผู้ช่วยสอนมาทั้งหมด 4 คนครับ ซึ่งก็มาช่วยเติมเต็มทั้งงานสอน งานออกแบบสื่อการเรียนการสอน งานเทคโนโลยีสารสนเทศ รวมถึงการแบ่งเบางาน ซึ่งเดิมทีก็จะมีครูเพียงไม่กี่ท่านเท่านั้นนะครับ ที่ช่วยกันทำเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลอาคารสถานที่ งานจัดหาอาหารกลางวันให้เด็กๆ รวมถึงงานเบ็ดเตล็ดอื่นๆ อีกด้วยครับ
ในฐานะที่เราได้รับประโยชน์โดยตรงก็เห็นแล้วว่า มันเป็นผลที่ ทำให้เด็ก ในห้องเรียนมีครูครบ แล้วก็สามารถได้เรียนรู้ได้เท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆ ดังนั้นมันจึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กแบบนี้ค่ะ
วรารัตน์บัวผัน หรือครูแอมของเด็กๆ เธอเป็นหนึ่งในบัณฑิตจบใหม่ครับ ที่มีความใฝ่ฝันอยากเป็นครูมาตั้งแต่เด็ก แต่ก็ยังไม่สามารถไปถึงฝันได้ จนกระทั่งได้รับเลือกให้มาเป็นผู้ช่วยสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
เคยมีครู ต้นแบบคนหนึ่งค่ะ คือตั้งแต่เรียนมาเลยก็จะมองครูคนเนี้ยชอบเวลาเขาสอนสนุก ก็เลยมีความคิดว่าอยากสอนได้แบบเขาอะ อยากให้เด็กรักเราเหมือนที่เด็กที่โรงเรียนรักเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ตั้งเป้ามาตั้งแต่แรกเลยว่าอยากเป็น แต่ก็ยังไม่สำเร็จ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิดเข้าใหม่ๆอะ เคยไปสมัครงานได้หลายที่มากเลยค่ะ ก็ยังไม่มีเรียกอะไรเงี้ย พอเห็นโครงการนี้มาเป็นโครงการช่วยเหลือนักศึกษาจบใหม่ด้วยค่ะ ก็เลยรีบมาสมัคร ก่อนที่จะลงสอนจริงๆ สังเกตจากครูโค้ชหรือว่าพี่ๆที่เขาสอนอยู่อะค่ะ ก็สังเกตแล้วพอมั่นใจแล้วอะไรเงี้ย ก็ผอ.ก็เลยให้สอนจริง แล้วก็ได้รับมอบหมายให้เป็นครูประจำชั้นป.2 ผักที่เราปลูกที่เราชอบกินอะไร
ว่าอย่างนี้ทำไมอ่ะ
สอนทักษะการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าสมัยนี้เด็กเหมือน มีทักษะการใช้ชีวิตน้อย บางคนเรียนอย่างเดียว ได้คะแนนดี แต่กลับใช้ชีวิตไม่ได้ สร้างโจทย์ปัญหาให้กับเด็ก ให้เด็กได้ลองแก้ปัญหาในชั่วโมงเรียน พอเขาแก้ปัญหานี้สำเร็จเขาก็อาจจะใช้จริงในชีวิตประจำวันของเขาได้ค่ะ คือเราจะไม่บอกเขาว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้ เขาจะเป็นคนคิดว่าต้องทำแบบนี้นะ คุยกันปรึกษากันแชร์กัน ถ้าเกิดว่าเขาคิดผิดเราก็จะบอกเขาในสิ่งที่ถูก แล้วก็จูงเขาไปให้ได้ ไปต่อให้ได้ เป็นที่ปรึกษาเขาดีกว่าเป็นคนสั่ง เขาจะได้กล้าแบบว่าเล่าปัญหาของเขาอะค่ะว่าเขา กำลังประสบปัญหาอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนสั่งการเขาอย่างเงี้ยเขาจะเกรงกลัว ไม่กล้าเข้าหาเรา
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็คงรู้สึกเหมือนเราใช่ไหมครับว่าอยากให้มีโรงเรียนแบบนี้เยอะๆอยากให้มีครูแบบนี้เยอะๆคือโรงเรียนที่สอนทักษะการใช้ชีวิตให้กับลูกหลานเรามีครูที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูสอนให้เด็กคิดสอนให้เด็กรู้จักแก้ปัญหาและสอนให้มีภูมิคุ้มกันในการใช้ชีวิตแต่ก็ยังเป็นสิ่งน่ากังวลอยู่ครับเพราะว่าถ้าเด็กๆยังไม่สามารถไปโรงเรียนได้กระบวนการเรียนการสอนแบบนี้จะสอนผ่านระบบออนไลน์ได้จริงเหรอก็ยังเป็นเรื่องที่จะต้องคิดกันต่อไปครับ
ทำให้เด็กเนี่ยอยากเรียนรู้ทำยังไงถึงจะให้มันน่าสนใจ
แล้วก็เชื่อมกับ
มีแหล่งการเรียนรู้ของเราอยู่แล้ว
ครูนักเรียนต้องมีการปรับตัวในการเรียน
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน เราย้ายมาดูอีกโรงเรียนหนึ่งครับในจังหวัดระยองซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีผู้ช่วยสอนของโครงการ Restart Thailand มาทำหน้าที่อยู่ด้วยเช่นกันครับ ในวันนี้โรงเรียนวัดเขาน้อยยังไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ปกติครับเด็กๆต้องมารับแบบฝึกหัดจากครูที่โรงเรียนแล้วนำกลับไปทำที่บ้านซึ่งวิธีการแบบนี้เขาเรียกกันว่าเรียนแบบ on hand ครับ
เมื่อก่อนมีนักเรียนประมาณ 70 คน แล้วก็มีแนวโน้มว่านักเรียนเนี่ยจะลดลงแล้วก็มีโอกาสที่จะยุบโรงเรียน
โรงเรียนวัดเขาน้อยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองครับซึ่งก็เผชิญปัญหาเดียวกับโรงเรียนขนาดเล็กทั่วๆไปครับคือจำนวนครูที่จำกัดดังนั้นเมื่อได้ผู้ช่วยสอนจากโครงการ Restart Thailand ของกลุ่มปตท.เข้ามาเสริมอีก4คนก็จึงช่วยลดปัญหาและข้อจำกัดเดิมๆที่โรงเรียนเคยประสบอยู่ครับ ซึ่งที่โรงเรียนนี้เขาจะเรียกน้องๆผู้ช่วยสอนภายใต้โครงการ Restart Thailand ของปตท.ด้วยชื่อที่จำง่ายๆว่าครูปตท.ครับ
ครูของเราเนี่ยรุ่นเก่าไม่เก่งเทคโน พอได้โครงการนี้มาเนี่ย ในช่วงเวลา 6 เดือนที่ผ่านมาโรงเรียนเราเนี่ย พัฒนาก้าวข้ามไปเยอะเราเป็นโรงเรียนนำร่องของสพฐ.ในภาคเรียนนี้ต้องจัดทำหลักสูตรให้เสร็จก่อนที่จะเปิดเทอมภาคเรียนที่1เนี่ยค่ะ ปรากฏว่าพอเราได้ครูปตท.มาเนี่ยทำให้ครูวิชาการของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมานั่งทำวง PLC เพื่อจะจัดทำหลักสูตรเนี่ยได้มากขึ้นมันทำให้การทำงานของเราเนี่ยไปเร็วมากยิ่งขึ้นครูมีโอกาสที่จะเขียนแผนการสอนต่างๆเนี่ย หรือออกแบบสื่อการสอนเนี่ยมากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องปิดโรงเรียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งทำให้ต้องปรับวิธีการเรียนการสอนกันใหม่ครับ
เราจะหารูปแบบหรือวิธีการยังไงที่มันดีขึ้นทำให้เด็กเนี่ยอยากเรียนรู้แล้วทำยังไงถึงจะให้มันน่าสนใจเราก็มาออกแบบโดยที่ให้ครูปตท.เนี่ย ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านเทคโนเนี่ยมาช่วยกันออกแบบ แล้วก็ได้วิธีการที่ผสมผสานคือให้ใบงานน้อยที่สุดแต่ขอให้เป็นชิ้นงาน แล้วก็ออกแบบโดยที่น่าสนใจแล้วก็สามารถเด็กที่จะทำได้ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปแล้วที่สำคัญที่สุดเด็กสามารถที่จะเรียนรู้ร่วมกับผู้ปกครองได้ด้วย
ครูแพรวคือหนึ่งในผู้ช่วยสอนภายใต้โครงการ Restart Thailand ที่เลือกมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ครับ
มีความฝันที่อยากเป็นครูนะคะ พอดีทางปตท.นะคะ ได้มีโครงการ Restart Thailand เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับนักศึกษาที่จบใหม่นะคะ ที่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการสอนผู้เรียนพัฒนาผู้เรียนนะคะครูแพรก็เลยได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ เพื่อที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยสอนค่ะ คุณครูนะคะไม่ได้มีแค่หน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนอยู่กับผู้เรียนเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ยังมีงานเอกสารงานธุรการด้านอื่น ๆ อีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่มีโครงการนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะทำให้ลดภาระงานของคุณครูรวมไปถึงไม่ทิ้งนักเรียนไว้ในห้องเรียนค่ะไม่ทิ้งผู้เรียนไว้ด้านหลังค่ะ
น้อง4คนเข้ามา การประชุมหารือร่วมกันระหว่างครูวิชาการของโรงเรียน
การเรียนแล้วก็
กับครูแพรวและเพื่อนผู้ช่วยสอนจากโครงการ Restart Thailand ทำให้เกิดอีกหนึ่งทางเลือกในการแก้ปัญหานี้ขึ้นมาครับ
ผู้เรียนนะคะมีความแตกต่างระหว่างบุคคลครูจะทำยังไงนะคะให้จัดการเรียนการสอนให้ได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะคะไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะก็ได้พบปัญหาว่าผู้ปกครองเนี่ยไปทำงานมีโทรศัพท์ก็จริงแต่นักเรียนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เนี่ยทางโรงเรียนเราบริบทของโรงเรียนเราเนี่ยไม่สามารถทำได้เราจะทำยังไงเนี่ยให้เราจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเราก็เลยได้คำตอบว่าเราต้องทำเป็นคลิปวิดีโอ ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะเก็บไว้ในเครื่อง หรืออีกอย่างหนึ่งคือพอเราทำคลิปวิดีโอเสร็จเนี่ยเราอัปโหลดไปบน YouTube นะคะแล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถมาเรียนย้อนหลังได้พร้อมๆกันคลิปนี้ต้องมีความน่าสนใจเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับผู้เรียนเพราะฉะนั้นแล้วจะทำยังไงให้ผู้เรียนเนี่ยสนใจเราให้ได้และให้เขาสนุกไปกับการที่เราทำคลิปนี้ค่ะ
ทำกิจกรรมอาบป่านะคะผายมือออกกว้างๆนะคะ
เราไม่ได้ทำสื่อเพื่อความสนุกอย่างเดียวแต่ต้องมีเป้าหมายด้วยเด็กทำแล้วต้องได้อะไร
โควิดเนี่ยเราไม่ทราบเนาะว่ามันจะระยะมันจะยาวนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นแล้วครูนักเรียนต้องมีการปรับตัวในการเรียนครูก็ต้องหาสิ่งใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆในการจัดการเรียนการสอนผู้เรียนก็ต้องมีความตั้งใจศึกษาเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีและหาข้อมูลนะคะจากแหล่งข้อมูลต่างๆที่อยู่รอบตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆป.3 ทุกคนวันนี้ก็พบกับครูแพรวอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ
ตอนนี้เด็กๆที่โรงเรียนวัดเขาน้อยเริ่มปรับตัวเข้ากับการเรียนรูปแบบใหม่แล้วครับที่เป็นการผสมผสานระหว่าง on hand ที่หมายถึงการรับแบบฝึกหัดไปทำที่บ้านบวกกับออนไลน์ที่เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอที่คุณครูเขาช่วยกันสร้างสรรค์ขึ้นมาครับ
ในการสังเกตนะคะให้พี่ๆลอง
คุณผู้ชมครับยังมีโรงเรียนขนาดเล็กอีกหลายโรงเรียนในประเทศไทยนะครับ ที่ประสบปัญหาขาดแคลนครูผู้สอน ซึ่งการจ้างผู้ช่วยสอนภายใต้โครงการ Restart Thailand นี้จะส่งครูไปเติมเต็มช่องว่างของอีกหลายๆโรงเรียน และที่สำคัญคือจะช่วยเติมฝันให้กับบัณฑิตจบใหม่อีกหลายคนที่มีความฝันอยากเป็นครูครับ
หนูเชื่อว่าการศึกษาที่ดีเนี่ยจะต้องสร้างคนดีกับคนเก่ง ให้เป็นคนเดียวกันได้
ถ้าพูดถึงคำว่าครูเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนค่ะ
เวลาเราสอนอ่ะเราจะไม่ถามว่าเด็กได้อะไรจากเรา เราจะถามตัวเราเองว่าเราอะสามารถให้อะไรกับเด็กได้บ้าง
เป็นไงครับ ฟังแล้วรู้สึกดีใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ ที่คนรุ่นใหม่ที่มีอุดมการณ์จะได้มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์การศึกษาไทย แน่นอนครับ ว่าแค่นี้ยังไม่พอที่จะเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ได้เห็นว่าพลังของคนรุ่นใหม่ได้รับโอกาสและการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เห็นความสำคัญของการสร้างสรรค์สังคมครับ
น้องๆที่เราจ้างมาเนี่ยสิ่งที่เขาได้ในระหว่างการทำงานร่วมกับเราเนี่ยก็คือก็ได้องค์ความรู้ได้ทักษะการทำงานในพื้นที่ ซึ่งเมื่อเขาจบหลักสูตรนี้ไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพอย่างอื่นได้นะคะแล้วก็มันก็จะเหมือนเป็นใบผ่านงานให้เขาไปทำงานอื่นๆได้เราก็เชื่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะช่วยสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมได้นะคะ
ได้เหมือนมาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะในการทำงานเพื่อไปต่อยอดในการทำงานต่อไปค่ะ
ประสบการณ์นี้ก็จะเป็นตัวช่วยค่ะ ให้เราได้เข้าใกล้ความฝัน ในการเป็นครูได้มากขึ้น
กลุ่มปตท.เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยแล้วเราก็มีความมุ่งมั่นที่อยากจะ ดำเนินธุรกิจให้เจริญเติบโตก้าวหน้านะคะควบคู่ไปกับการเจริญเติบโตสังคมไทยอย่างยั่งยืนและมีคุณภาพกลุ่มปตท.จะร่วมสานพลังสนับสนุนการขับเคลื่อนของสังคมไทยให้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในอนาคต
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ในช่วงต้นของรายการเราบอกว่าโครงการ Restart Thailand เนี่ยจะยังมีการจ้างงานในตำแหน่งอื่นๆอีกด้วยนะครับ ทั้งงานด้านการพัฒนาสังคมและงานพัฒนาสิ่งแวดล้อม ซึ่งถ้ามีโอกาสในตอนต่อๆไปเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันครับ ว่าพลังของคนรุ่นใหม่ที่ไปร่วมพัฒนาส่วนอื่นๆของสังคมไทยนั้นเขาทำอะไรกันบ้าง คุณผู้ชมครับ เรื่องราวที่นำเสนอในวันนี้ไม่ใช่ว่าเรามองโลกสวยจนกระทั่งละเลยที่จะมองสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรา แต่ก็เพราะสถานการณ์เป็นแบบนี้แหละครับ เรื่องของคุณภาพของคนรุ่นต่อไปจึงมีความสำคัญอย่างมาก และไม่ควรที่จะถูกละเลย ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้นครับ ประกอบกับการเรียนการสอนหลังจากนี้จะทำยังไงให้ยังคงมีประสิทธิภาพ ทำยังไงให้ยังคงเกิดความเสมอภาคทางด้านการศึกษา คงเป็นเรื่องที่ต้องปรับตัวกันครั้งใหญ่ครับ ดังนั้นการสื่อสารเพื่อให้เกิดแรงกระตุ้น เพื่อให้เกิดกำลังใจ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลง เราคิดว่าน่าจะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการศึกษาไทยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider
Amarin Tiwi.